สนับสนุนโดย
คุณสง่า ปัญญานาค ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise เข้าสู่ธุรกิจกิฟฟารีนด้วยหนี้สินกว่า สอง ล้านบาท ความล้มเหลวที่เป็นเหมือนต้นทุนในธุรกิจเครือข่าย ได้ส่งให้เขาทำงานอย่างมีเป้าหมายและมีพลัง แม้จะสับสนในช่วงแรก แต่เมื่อเกิดความเชื่อและมองเห็นความเป็นไปได้ คุณสง่าและภรรยาจึงทุ่มเททั้งชีวิตให้ธุรกิจกิฟฟารีน ศึกษาถ่ายทอดทำงานภาคสนาม ช่วยทีมงานพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง เพียงไม่กี่ปีก็สามารถปลดหนี้ มีเงินซื้อบ้านซื้อรถ และท่องเที่ยวต่างประเทศพร้อมทีมงานอย่างมีความสุขทุกๆปี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ Gift Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ และที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือไฮไลท์ชีวิตที่น่าสนใจของแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา ซึ่งถือได้ว่าเรื่องราวชีวิตของแขกรับเชิญท่านนี้นั้น มีความเข้มข้นมากๆเลยทีเดียวครับ ผมกำลังกล่าวถึงนักธุรกิจคนเก่งของกิฟฟารีน ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise คุณสง่า ปัญญานาคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับพี่สง่าอีกครั้งหนึ่งนะครับที่พูดว่าอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่าเราได้มีโอกาสเชิญพี่สง่าเนี่ยมาพูดคุยกันในรายการเมื่อนานมาแล้วนะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยผมก็คิดว่าตัวพี่เองก็มีเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์ดีๆ
ครับผม ครับผม
ที่อยากจะนำมาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
ผมถามพี่นิดหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ได้ทบทวนแล้วก็ได้ทำความรู้จักกับพี่มากขึ้นด้วยนะครับ
อือฮึ ครับผม
ก่อนที่จะเข้ามาสู่ธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยพี่สง่าเองทำอะไรมาก่อนหน้านี้บ้างครับ
ก็คือโอ้ทำมาเยอะมากนะครับผ่านชีวิตผ่านการต่อสู้มาเยอะมากเพราะด้วยด้วยพื้นฐานที่พูดง่ายๆอยากประสบความสำเร็จอยากร่ำอยากรวยอยากมีเหมือนคนอื่นเขานะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ผ่านมาหลายอย่างแต่จุดเริ่มต้นจริงๆก็คือเกิดจากการเป็นพนักงานบริษัท
ครับ
นะครับอยู่ตรงนั้นถึงสิบเจ็ดปี
อืม
นะครับก็ค้นพบว่ามันไม่สามารถที่จะเติมเต็มหรือจะทำในสิ่งที่เราอยากได้
ครับ
นะครับหรือนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้
ครับ
นะครับเราก็พยายามทำหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นขายของจิปาถะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในโรงงานแล้วก็ขายของขายหวยปล่อยเงินกู้คือทำทุกอย่างนะครับ
ครับ ครับ
แต่ในระหว่างนั้นเราก็มีโอกาสได้ไปกู้เงินมาทำห้องเช่าเพราะในความคิดผมคิดว่าอยากมีบ้าน
อืม ครับ
แต่ขั้นมีบ้านนี่ก็ไปสร้างรายได้ไม่ได้ผมก็เลยไปซื้ออาคารพาณิชย์
อืม
นะครับสองคูหาล้านกว่าบาทข้างบนแบ่งให้เช่าข้างล่างอยู่เองขายของชำด้วยกลางวันไปทำงานตอนเที่ยงมากลับมากินข้าวที่บ้าน
ครับ อืม ครับ
นะครับก็เปิดร้านตอนเย็นก็กลับมาเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยคือพยายาม
นี่ถือว่าเราวางแผน
ครับผมอยากรวยอยากรวยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะครับสุดท้ายก็พยายามค้นหา
ครับ อืม
คิดว่าคือทุกๆอย่างที่เห็นนั่นน่ะโปรเจกต์ต่างๆที่เข้ามาในหัวเนี่ยมันเยอะแยะมากมายเห็นเขาทำอย่างนั้นเห็นเขาทำอย่างนี้เราก็คิดว่าเราอยากทำบ้างแต่สุดท้ายมาลงที่ร้านร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ต
ครับ ครับ อ๋อเปิดร้านอินเทอร์เน็ต
ร้านอินเทอร์เน็ตครับผมแต่ว่าคือก็อย่างว่านะครับช่วงนั้นคอมพิวเตอร์ชุดหนึ่งก็หลายตังค์อยู่สี่หมื่นกว่าบาท
ครับ อืม
สิบชุดก็สี่แสนกว่าบาทรวมตกแต่งร้านก็ลงทุนไปประมาณห้าแสน
ครับ
ก็อยู่กับตรงนั้นมาประมาณสักสามปี
เป็นยังไงบ้าง
เบส ก็เจ๊งไปเจ็ดแสน
<laughs> ตอนแรกๆไปได้ดีไหมฮะ
เนี่ย ก็ไม่นะก็คือผมบอกว่ามันเป็นความรู้สึกของผมหรืออาจจะเป็นความรู้สึกของใครหลายๆคนที่นะครับวันนี้อยากเป็นเจ้าของธุรกิจโดยไม่รู้เวลาคิดคิดจะได้
ครับ
แต่ไม่เคยคิดว่าจะเสียอะไรบ้างมีความเสี่ยงอะไรบ้างผมไม่รู้แต่ผมรู้อยู่ว่าขอให้ผมได้เป็น
อืม ครับ ครับ
นะครับด้วยวิธีการแบบไหนก็แต่พอผมเป็นอาจารย์ครับบอกตรงนี้อยากจะถอยหลังไปเลยนะครับถ้าเป็นไปได้ฉันไม่อยากเป็นทำไมฉันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ ครับ
สุดท้ายก็บทสรุปก็คือเป็นหนี้อยู่สองล้าน
โอ้ เดี๋ยวนะ ลงทุนไปห้าแสนนะ แล้วก็สำหรับเจ๊ง
เจ๊งไปเจ็ดแสน
เจ๊งไปเจ็ดแสน
ครับผมแต่ก็ร้าน
แล้วก็มีร้านอื่นๆที่เคยทำห้องเช่าอีก
ห้องเช่าห้องเช่า ห้องเช่าอีกล้านกว่าบาท
อันนั้นก็ไม่มี
ก็ครับผม
กำไร เบ็ดเสร็จมีหนี้อยู่เท่าไหร่ฮะ
สองล้านครับ
สองล้าน
ครับผม
โอ้โห ไม่ธรรมดา
ครับผมโอ้โห
แล้ว แล้วเหตุผลหลักๆที่ก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ย น่าจะมาจากปัจจัยนี้ด้วยหรือเปล่าฮะ หรือ หรือเป็นเพราะเหตุผลอะไรถึงก้าวเข้ามาทำ
ไม่เลยนะอาจารย์ไม่ใช่เหตุผลเนี่ยแต่ว่าคือถามว่าอยากปลดนี้ไม่อยากปลดแต่ไม่มีความเชื่อว่าธุรกิจพวกนี้มันจะเป็นไปได้
เอาเป็นความบังเอิญ แล้วเข้ามาเจอ Giffarine ได้ไง
เป็นความบังเอิญ นะครับก็ภรรยาผมนะครับเขาก็เป็นคนที่แสวงหาทุกอย่างนะครับเขาก็มีโอกาสได้ไปรู้จักกับ
ครับ
Giffarine จากเพื่อนนักศึกษา
ครับ
นะครับที่ไปเรียนในคือเขาทำงานไปด้วยแล้วเรียนไปด้วยแล้วก็ไปต่อปริญญาตรีก็ไปเจอเพื่อนนะครับซึ่งก็คือท่านอาจารย์กิติภพหมวดเพชร
ครับ ครับ
นะครับท่านก็ไปชวนกันชวนก็ชวนยากอยู่นะขนาดที่จะบอกว่านั่งรถไปด้วยกันเนี่ยบอกว่านะครับท่านชื่ออาจารย์บอกว่าสมศักดิ์ถ้าเป็นไปได้นะถ้าหยุดให้หยุดพูด Giffarine
ครับ
ถ้าไม่หยุดพูดจะจะไล่ลงอะไรอย่างเงี้ยก็ชวนยากแต่ด้วยประเด็นที่ว่าเขาบอกว่ามันได้ส่วนลด
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เธอก็เออมันเยอะดีนะอ่ะค่าสมัครแค่ร้อยเดียวตอนนั้นค่าสมัครร้อยเดียว
อืม ครับ
นะครับพอสมัครร้อยเดียวเขาท่านก็เลยสมัครไป
อืม
แล้วท่านก็กลับมาด้วยความตื่นเต้นผมไม่รู้ไปฟังข้อมูลจากใครเหมือนกัน
ครับ
ก็บอกเฮ้ยเขาจะทำ Giffarine นะ ผมก็บอกเฮ้ยอีกแล้วเหรอ
อืม
<laughs> อีกแล้วเหรออะไรเนี่ยยังไม่เข็ดเหรอเพราะว่าอะไรครับเพราะตัวผมเองนะครับเคยผ่านธุรกิจต่างชาติมา
ครับ
นะครับแล้วก็บาดเจ็บ
ครับ
มาเพราะรู้สึกว่ามันคงไม่ใช่มันคงไม่เหมาะกับเรา
เข็ดน่ะ พูดง่าย
เข็ด เข็ดก็โอเคพอมา Giffarine เอาอีกแล้วเหรอ
ๆ ครับ
เอาอีกแล้วเหรอไม่เข็ดเหรออะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกผมก็เหมือนความรู้สึกตรงนั้นอ่ะเอามาตัดสินตัวเองว่าตัวผมเองคงไม่เหมาะกับธุรกิจพวกนี้หรอก
อืม อ่า แต่ในที่สุดก็มาทำ
เอ่อกับมันจำเป็นต้องต้องต้องเข้ามาด้วยเหตุผลก็เพราะว่ามันเป็นวิกฤตของชีวิต
ครับ
นะครับผมเป็นหนี้อยู่สองล้านนะครับผมเอ๊ะผมจะทำยังไงผมก็คิดต่อนะครับว่าทำยังไงไอ้หนี้สองล้านผมจะหมดแล้วก็อย่างที่บอกไม่อยากเป็นบุคคลสีดำ
อ่า ครับ
นะครับผมจะทำยังไง ผมก็คิดต่อไปทำไอ้นู่นไปทำไอ้นี่สุดท้ายนะครับคิดได้ว่าพื้นฐานของตัวเองเป็นคนชอบดื่มเป็นคนชอบเที่ยว
อืม
คิดว่าจะไปเปิดร้านอาหาร
อ๋อ
นะครับแต่ร้านอาหารจะไปทำเล็กๆก็ไม่ได้กับหนี้สองล้านก็คงไม่ได้ต้องคิดใหญ่
อืมเพราะอยากปลดหนี้ไง
พอคิดใหญ่ก็ต้องลงทุนใช่อยากปลดหนี้พื้นฐานแรงบันดาลใจอยากปลดหนี้
ครับ
นะครับอยากอยากมีความสุขอยากประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับนั่นแหละก็เลยคิดใหญ่คิดว่าจะต้องทำแบบนี้แบบนี้สรุปต้องลงทุนอีกห้าแสน
อ่า หนี้ก็มีอยู่แล้วอ่ะสองล้านนี่ต้องต้องลงทุนใหม่อีกห้าแสน
ต้องลงทุน ครับผมสองล้าน ต้องลงทุนอีกห้าแสนก็คือเลยเอาเรื่องนี้ไปคุยกับภรรยา
ครับ
ภรรยาก็บอกตอบแบบไม่คิดเหมือนกัน no
อืมเพราะกลัวจะมาก
<laughs> ไม่
กลัวจะเจ็บตัวเยอะ
ครับผมก็บอกว่าอย่าไปคิดเลยอย่าไปทำเลยทำอะไรก็เจ๊งแล้วก็แกก็หลุดมาอยู่คำนึงผัวคนเดียวเลี้ยงได้
ครับ <laughs> เอาภรรยาพูดอย่างนี้เลย
ครับผม
โอ้โหสุดยอดภรรยา
นะครับพอมันเป็นแบบนั้นผมก็รู้สึกคืออาจจะทีเล่นทีจริงอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับครับ
สุดท้ายท่านก็เลยหลุดมาอยู่คำหนึ่ง
ภรรยา
ครับผมท่านก็หลุดมาอยู่คำว่าเอาอย่างนี้แล้วกันลองมาทำกิฟฟารีนสัก สามสี่ เดือน
อืม
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
ผมก็มองว่าไอ้แค่ สามสี่ เดือน
อืม
ผมทำธุรกิจต่างชาติมาต้องสองปี
อืม
มันยังไม่ได้อะไรก็ไอ้ธุรกิจกิฟฟารีนแค่ สามสี่ เดือนมันจะมาเห็นผลอะไร
ครับ
นะครับผมก็คิดว่าผมก็ไปหาอาจารย์อาจารย์ก็ปฏิเสธไปหาเพื่อนเพื่อนคนนั้นก็ปฏิเสธไปหาเพื่อนคนนี้ก็คืออาจจะคือโดยความหมายความ
คือใน สามสี่ เดือน
ก็คิดว่าน่าจะหลอกภรรยาไปวันๆ
อ่า
นะครับภรรยาให้ตังค์เติมน้ำมันรถบ้างภรรยาให้เงินไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์บ้างอะไรคือโดยพื้นฐานผมเป็นคนชอบดื่มอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับผมก็คิดว่าอย่างนั้นแต่พอผมบอกอ่ะโอเคจะทำกิฟฟารีนเท่านั้นแหละท่านก็ up ไลน์เลย
ครับ
ตามหาท่านอาจารย์คำหนึ่งท่านก็มาเล่าให้ฟังนะครับท่านก็โอ้โหมาเล่าให้ผมฟังถามว่าผมฟังไหมผมไม่ฟังหรอกครับ
ครับ อืม
เพราะผมไม่ได้คิดว่าจะทำ
ครับ
แต่แค่แค่เอาใจเมียเฉยๆ
ครับ
นะครับท่านก็มาเล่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 าแต่คราวนี้จุดประเด็นมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงที่ว่าพอผมจะทำปุ๊บพออาจารย์คำหนึ่งเล่าเขาบอกว่าเออถ้าจะสำเร็จนะนะต้องไปสัมมนา
ครับ
นะครับไปสัมมนาที่ไหนอะที่สวนบัวรีสอร์ททีมงานของคุณวิชิตจัดที่เชียงใหม่
ครับ
ผมไม่รู้จักหรอกคุณวิชิตคือใครท่านก็บอกมีทีมงานอยู่ที่เชียงใหม่ไปไหมล่ะ
อืม
ผมก็เลยถามแฟนบอกว่าจะให้ไปไหมล่ะ
ครับ
ตอนนั้นค่าสัมมนาพันห้าค่ารถอีกเจ็ดร้อยก็สองพันสอง
ครับ
นะครับจะให้ไปบ้างไปก็ไป
อืม
ในใจคิดอยู่อย่างเดียวคืออยากไปที่เชียงใหม่
อืม
ไม่ได้คิดว่าจะไปสัมมนมสัมมนาหรืออะไร
ครับ แต่ในที่สุดพอไปแล้วก็ทำให้เกิดจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ
นะครับ จุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนตรงนั้นก็คือวันที่ผมไปนั่งห้องประชุมขอโทษที่อาจารย์นะ
ครับ
นะครับผมเข้าไปนั่งห้องประชุมผมเลือกที่จะไปนั่งข้างหลังห้องสุดเลย
อืม
นะครับถ้าถอยได้ถอยได้อีก
ครับ
นะครับถ้าทุบเขาเรียกว่าถ้าทุบกำแพงได้ถอยได้อีก
ครับ
นะครับก็คือไปนั่งแบบเก๊กชั้นนี่แหละคนหนึ่งที่นะอะไรอย่างเงี้ยการธุรกิจพวกนี้หรืออีกิฟฟารินหรือของคนไทยหรือในความคิดมันประดังเข้ามา
อืม
แต่คราวนี้แรงบันดาลใจมันไปเกิดขึ้นตอนผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นบุคคลที่เป็นแรงบันดาลใจผมแรงบันดาลใจผมไม่ใช่ข้อดีครับเป็นข้อไม่ดี
คือ
ผมหมั่นไส้เขา
อ๋อ
คือคุณสมบูรณ์แดงรอด
ครับ
นะครับตอนนั้นเขาเขาอายุน้อยกว่าผมอ่ะเขาจบแค่มสามนะอาชีพปั่นสามล้อแดงขายขนมหวานนะแต่ตอนนั้นมีรายได้ประมาณเดือนละเจ็ดแปดหมื่นบาทคิดในใจ
อืม อืม ครับ
อิจฉาเขา
อิจฉาเขา
นะครับอิจฉาเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าถ้าเอาภาษาบ้านๆนะคิดในใจถ้าไอ้นี่ทำได้ฉันก็น่าจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อา เราก็เริ่มคิดแล้ว
คิดคิดแหละแล้วก็
ครับ
วินาทีนั้นอ่ะจากที่เราคิดแบบนั้นอ่ะผมเลยโฟกัสหรือคือเลยตั้งใจว่าไอ้ธุรกิจกิฟฟารีนคืออะไร
ก็เลยลองมาศึกษา
ลองศึกษาในห้องในสัมมนาห้องนั้นแหละครับก็เลยเริ่มศึกษาเริ่มเข้าใจว่าอ๋อมันมีที่มาที่ไปนะครับจากเหตุผลหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นหนึ่งราคาสินค้าย้อนกลับในวันที่เราทำธุรกิจต่างชาติปัจจัยหรือเหตุผลใดที่เราถึงเดินออกมาปัญหาเราเป็นอะไรปุ๊บ
ครับ ครับ ครับ
แต่คราวนี้พอมาเจอกิฟฟารีนมันก็จะมีปัญหาอยู่ประมาณ สองสาม ข้อเรื่องของราคาสินค้าเรื่องของแผนการตลาดเรื่องของศูนย์ธุรกิจและเรื่องของแหล่งกระจายสินค้า
ครับ
แต่ Giffarine สามารถตอบโจทย์ได้หมดเลย
อืม
นะครับราคาสินค้าแบบนี้ผมซื้อได้
อืม
นี่คือความเป็นไปได้ข้อที่สองก็คือในเรื่องของแผนการตลาดมันง่ายดีครับพันห้าร้อย
ครับ
ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลย
อืม
เก้าพัน ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่หมื่นห้าพัน ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็ไม่ปลดไม่ลดแล้วก็เพราะเหตุผลพวกนี้มันทำให้ผมเออถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันมีความเป็นไปได้นะน่าสนใจ
อืม ครับ ครับ
นะครับนั่นแหละผมก็เลยพอหลังจากนั้นผมก็กลับมาคุยกับภรรยา
ครับ
นะครับก็กลับมาคุยกับภรรยาอ่าผมก็มานั่งนึกว่าไอ้สิ่งที่ผมคิดสิ่งที่ผมเห็นความรู้ใหม่เนี่ยกับสิ่งที่ภรรยาผมทำผิดหมดเลย
ครับ
ผมก็เลยมาคุยกับภรรยาว่าตกลงจะให้เราทำกิฟฟารีนแน่ใช่ไหม
อืม
ถ้าอย่างนั้นต้องทำในสิ่งที่เราเห็นนะ
ครับ
ก็ผมก็มาพูดง่ายๆก็เหมือนปฏิวัติใหม่เลยนะครับในการทำงาน
หารูปแบบวิธีการทำงานที่เหมาะสม
วิธีการใหม่ ที่เหมาะสมใช่ก็คือเพราะว่าเพราะเมื่อก่อนภรรยาผมเขาทำเหมือนคนที่ทำกิฟฟารีนทั่วๆไป
ครับ
เขาทำขายบ้างบังคับบ้างยัดเยียดบ้างอะไรบ้างอะไรเยอะแยะบ้างมากมายที่เป็นเป็นปัจจัย
ครับ
รายได้ก็เดือนประมาณ แปดพัน เก้าพัน
ครับ
ผมก็ไม่ได้ทำอะไรก็ได้
ครับ
เดือนละ แปดเก้าพัน
ครับ
สุดท้ายผมก็เลยตัดสินใจผมก็เลยเริ่มต้นจากเครือข่ายเก่าของภรรยาผมที่มีประมาณ สามสิบสี่สิบ คนประมาณนี้
ครับ
แต่ก็ไปติดตามได้ประมาณสักสี่คนห้าคนผมก็เริ่มชวนคน
อืม
ชวนคน
จากจุดนั้นเอง
จากจุดนั้นเอง
ก็ก็ทำให้เราเริ่มต้นประสบความสำเร็จใน Giffarine มากขึ้นเรื่อย
เออคือคือจริงๆถามว่าเชื่อไหมไม่ได้เชื่อนะครับแต่ว่าคือความเป็นไปได้มากกว่าก็คือเดือนแรกที่ผมเข้ามาจากค่าคอม
ๆครับ
แปดเก้าพัน มันกลายเป็น หมื่นสองพัน อาจารย์
อืม
นะครับแล้วก็โอเคก็รู้สึกเฉยๆก็ หมื่นสองพัน เพราะว่าแฟนผมทำไว้กับผมทำเพิ่มก็น่าจะได้
ครับ
หมื่นสองพันเดือนที่สองมันได้
ครับ
หมื่นห้าพัน
ครับ
เดือนที่สามได้ หมื่นแปดพัน
ครับ
ผมเก็ตตัวเลข หมื่นแปดพัน
ครับ
ด้วยผลก็เพราะว่าหนึ่งเครือข่ายมากขึ้นยอดธุรกิจย่อมมากขึ้นรายได้ก็ย่อมมากขึ้นและประเด็นมันอยู่ที่ว่าเขาไม่ตัดใครออกจากเครือข่ายโอ้โหเนี่ยแหละผมรู้สึกตื่นเต้นอย่างนี้ผมกล้ามองหลักแสนผม
ครับ อืม ครับ
ผมมองถึงว่าผมมีโอกาสปลดหนี้นะนั่นคือคือสิ่งที่มันเป็นแรงบันดาลใจเริ่มเกิดความมั่นใจ
ครับท่านผู้ชมครับ
นะครับ
นี่คือแค่ช่วงแรกเท่านั้นที่เราได้มีโอกาสทำความรู้จักกับชีวิตของผู้ชายคนนี้ ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยก็มีความเข้มข้นหลากหลายรูปแบบจริงๆ แต่ในที่สุดครับ เขาก็ตัดสินใจเข้ามาใช้ชีวิตในธุรกิจของ Giffarine อีกครั้งหนึ่ง และอะไรจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณสง่าและครอบครัวบ้าง ช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันนะครับ
ผมก็จะดูแลผู้บริโภคของผมผมก็จะลงไปทักทายกับเขาแม้บางครั้งเนี่ยยาสีฟันหลอดหนึ่งสามสิบโลผมก็ส่ง
ครับ อืม
แต่แนวคิดของผมผมผมทำไมถึงส่งถ้าเกิดคิดแบบพ่อค้าผมขาดทุน
ครับ
แต่ผมคิดว่าในอนาคตผมสามารถที่จะมีโอกาสได้เจอกับเขามีโอกาสได้คุยกับเขา
ครับ
เพราะถ้าเกิดว่าวันนี้เขาสั่งยาสีฟันมาผมไม่ไปส่งเขาเพราะว่าผมขาดทุนแต่วันนี้ผมมองว่าผมส่งยาสีฟันผมมีโอกาสได้คุยกับเขาได้เจอกับเขา
อืม ครับ
นะครับและทุกทุกครั้งที่ผมไป ผมจะไม่มีสลิปเงินปันผลใบใหม่ เอาไปให้เขาดูเห็นความเปลี่ยนแปลง
อืม